น้าไปแล้ว
หืมจดเรือนะ
อ๋อขอปืนมาหน่อยครับเอาปืนมาอย่างนี้ ยิงป่าก็ครับ
เขาไปเอาจันมากับเขาเล่าปุ่น
ป่า ไม่อยากได้ป่าบูไหม
สถานการณ์น้ำท่วมเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2567 เจ้า เวลา 16:46 น.เจ้า แผงถ่ายอยู่บ้านหลวง ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายเจ้า นี่ น้ำอิงกำลังขึ้นนะเจ้าเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาหนักขนาดแล้วนะ
ในรอบเชียงรายเลย
ใช่ ตอนนี้ขึ้นมาหนักขนาดเลยเจ้า ฝนก็ตกอยู่นะเจ้า ฝนตกอยู่เรื่อยๆเลยนี่
ขึ้นผาไปกันไหม
ใช่ ตอนนี้แพงอยู่บนถนนนะเจ้า แล้วก็ข้างหน้านี่เป็นสะพานน้ำอิงเนาะ ตอนนั้นแพงก็ยังข้ามไปหาปลาอยู่นะเจ้า ฝั่งปุ้นนะที่เขาไปเก็บจีกุงนะเจ้า
เออตอนนี้คิด
แล้วก็นี่ก็ท่วมห้างวิตาละ นี่ อันนี้ก็เป็นตรงไม้พร ถ้าจำมาผิด ไปกับน้ำนะเจ้าเนาะ มิดบหันยอดเข้าละ นี่ก็ยอดเข้าเจ้า ดูพี่น้องเฮ้ย
โหดูป่าเขาด้วยก่อนดิ
นี่น้ำเจ้า โอ้พี่น้องเข้าปีนี้ไปกับน้ำแล้วเจ้านี่ สูงสุดในรอบ10กว่าปีแล้วนะที่มันมหันเจ นี่คือมวลน้ำจากที่อำเภอเทิงแล้วก็เชียงคำ
แม่ซื้อเฮียเหรอ
มวลน้ำจาก <coughs>
ซื้อเฮียเหรอ
ที่ไม่เป็นวัดอ่ะ
แล้วมาต่อได้นี่ เฮียแล้วต่อได้นี่
7-8 พันก้าน
7-8 พันนี่ซื้อเองอ่ะซื้อเลยอ่ะ ซื้อเลยกะ7-8 พันเอง
อันนี้มวลน้ำจากทางเทิงทางพะเยายังมาไม่ถึงนะเจ้า แต่คาดว่าน่าจะถึงพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้น่าจะขึ้นสูงกว่านี้นะเจ้า ม
ขึ้นสูงห้าไปปั้น
วลมหาน้ำค่ะเจ้า มวลน้ำใหญ่ยังมาถึงเดียวนะเจ้า แต่มันก็มาเรื่อยๆอยู่ ถ่ายน้ำเจ้า อันนี้ปอไปไหน
เฮ้ยขอ
ส่วนมากความเสียหายจะเป็นเกษตรนะเจ้าเนาะ พวกพืชผลทางเกษตรนะเจ้าก็หมู่บ้านแพงก็จะมีปลูกดีละๆก็คือจะมีปลูกข้าว ยางพารา มันสำปะหลังเจ้า แล้วก็ข้าวโพดนะหมู่นี้จะไปแล้วก็ลำไยเจ้า นะ มันสำปะหลังนี่ถ้าจะบ่รอดแล้วเจ้าเนาะ แล้วก็ข้าวก็เสียหายเจ้า แต่ว่ายางพารากับลำไยยังพอรุ่นอาจจะรอดนะ นี่หมู่บ้านแพงอยู่ข้างบนนะเจ้า อีกประมาณ 500 เมตรนะจะถึงหมู่บ้านแพงนะเจ้า
ไม่ยกจำบ่
หืม
มาแล้วก็เอาเหียวัน
มัน
ไปซื้อเฮียมาแล้วก็มาวัน
<coughs>
เขาได้ปลาบึกตรงไหนนะแถวเนี้ย
นี่รถจอดเนี่ยเจ้าเนี่ยเพราะ รถที่เปิ่นจอดกันหลายเพราะว่าเปิ่นเอาเรือข้ามไปฝั่งปุ้นนะเจ้าไปเก็บของนะเจ้าอย่างพวก เห็นเปิ้นว่ามีอย่างพวกเนี่ยอย่างปั๊มน้ำอย่างเนี้ยจะเขาละไว้อย่างเงี้ย เขาก็คือไปขนมา รถสัญจรบ่ได้ละ
เอารถบิ๊กฟุตมาล่ะ
ไปไม่ได้ตอนนี้ใช้แต่เรือเจ้าเรือข้ามเรือได้อย่างเดียวกับรถไถ รถไถยกสูงได้อยู่ นะแต่ว่ากับเรือ แต่ว่ารถไถก็ได้แค่ข้ามสะพานเนี่ยเลยสะพานไปก็คือท่วมละเจ้า
ท่วมสูงเลยอะ
ท่วมแบบ ใช่ท่วมหัวละ ก็จะไปหมอ
ที่มันเขาไม่พายอะ
โอ้ยให้หามาละ
ไปซื้อเรือมั้ยอยากขี่เรือ
โอ้รถมันหามาใส่เงี้ยละ
ยังมาหมดแต่ไกลจะไปเอาหำรอบก็เจ้า
ไปเต้ยเขาบ่
บ่ไปได้อันตรายลูกเขาบ่ได้เก่งน้ำ
ไปถ่ายทอดสดไงถ่ายทอดสด
หึ
ถ่ายทอดสด
สดบ่ได้เขามีสัญญาณ
นี่ลาก มัดตรงนี้ คือบก หัวหั่นน่ะ
อันนี้จะไปหำรอบก็เจ้า
ไปละเอาเฮ้ยไว้
อ๋อเฮือไปไว้อ๋อมัดต้นท่านกะ อ๋อ เดี๋ยวพวกมันขึ้นมาแหมได้นี่
แน่นอนเนาะ น้ำเจ้าเหนือกำลังมาน้ำแดงนี่
เขาว่าก็ มันจะถึงงานบุญเรืองคืนนี้น่ะ น่ายิ้มใหญ่ <laughs> ฮะ โอ้ยถ้าจะสวบบ้านแพงน่ะบ้านเบื่อแล้ว
ขึ้นภาพ
นี่ ฝนก็ตกเรื่อยๆนะเจ้าเนี่ยฝนยังตกอยู่นะเนี่ยพี่น้องเลย
ฉันเคยถ่ายภาพอยู่นะ
ฮะ
ถ่ายภาพวิวตรงนี้อยู่นะ
เป็นจะได้
มันก็มีอะไรนะเดี๋ยวขึ้นภาพเพื่อดู
หืม
ขึ้นภาพเพื่อดู
ขึ้นผ่านอย่างจะได้
ขึ้นภาพตอนตีเขามีหน้าเพื่อนเดียว
ก็ตอนจีโชกุนไปยกยอยังข้ามไปได้อยู่เจ๊ก็
อืม
ยังข้ามสะพานไปได้เจ๊ก็
อืม
แต่ว่านี่เป็นจะได้
กี่วันเองอันนี้
เออ ดูมันผูกตัวพอเนอะโชกุน
ขึ้นถึงนู่นแล้ว
ใช่มันผูกตัวพอเลยว่ามวลน้ำที่ ใหญ่ๆอ่ะมวลน้ำที่ว่ามันมาจากเทิงทางพะเยาอ่ะมันจะเป็นจะได้อันนี้มันยังกำลังแบบแต่มวลใหญ่มันยังมวลใหญ่ยังมาบ่ถึงกันนะ
ขัดใจลงน้ำโขงเด้อ
น้ำโขงก็เติ้งละลูก
อ่ะ
น้ำโขงก็เติ้งจีนก็ปล่อยน้ำแหม เอาน้ำลงไหนอ่ะลงมาได้ก็ต้องข้างอยู่นี่น่ะ
อุ้ยนะเฮ้ย
อยากจะได้ตอนนี้เขาต้องปรับตัวใช้ชีวิตอยู่กับน้ำยังไงเนี่ย
เอา ตอนนี้ห้างว่างอยู่ก่อนแม่
ฮะเอาใส่
ลงทุน
หมวกตัวฝนมันตก
ลงทุนซื้อบ้านเอ้ยซื้อ <laughs> ไม่ใช่ซื้อบ้านนี่
จะได้
ซื้อเรือลำใหญ่ๆแล้วก็เอาบ้านไปไว้บนเรือแล้วกันนะแล้วก็เอาของใส่บนเรือแล้วกันนะเรือนั้นนั่นใส่เรือนั้นแล้วกันนะ
อ๋อจะแปลงบ้านลอยน้ำนั่นนะ
วางบ้านลอยน้ำเลย
ไป นี่นะบ้านพักริมน้ำชกุลสนใจไหม
เฮ้ยใครสนใจทักมาได้นะครับ
ฮะ
คืนเช่าเช่าฟรีฮะ
แต่ว่าวัน อ่ะเดี๋ยววันนี้แพงจะถ่ายตอนนี้นะเจ้านี่กระท่อมหลังนี่นะเจ้าเดี๋ยว ดูน้ำตรงนี้เด้อกระท่อมตรงนี้นะ ขนาดนี้เจ้าตอนนี้ขึ้นเสาที่สองเนาะเสาไฟฟ้าที่สอง แล้วก็ตรงนั้นเหลือหลังคาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแพงจะมาถ่ายดูว่า มันจะเป็นจะได้ความขึ้นสูงมาได้แค่ไหนนะ
ถ่ายทั้งวันเลยนะถ่ายทั้งวันเลย
ฮะ
ถ่ายทั้งวันเลย
ไหวก้าลูก
ถ่ายทั้งวันเลย
ตอนนี้การสัญจรใช้เรืออย่างเดียวเจ้า
ดูแล้วเขาได้ปลายัง
เดี๋ยวแพงจะปิด
เดี๋ยวขอประวานแหเลย
ขอจบคลิปไปแค่เดี๋ยวแพงจะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวแพงก็จะ กลับบ้านก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แพงจะเข้ามาดู เพื่ออีกทีนะเจ้าเราสำหรับท่านใดที่ติดตามน้ำนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
ฮัลโหลมันแฟนไม่ใช่ See you again ดิ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับคุณผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ See you again next.